มันก็มีแต่หลวนแหม
ขายส่งพยายเธอในตลาดนะโลละ 80 บาทอะ จะรับซื้อหมดอะ
ละมุนละไม
ขายมาไม่หมด นี่คืออะไรยองบอก ขายตามตลาด
ไม่หรอก
บ่ทันได้งมแหใหญ่
เอาตะเกียงให้ได้ทุกคน
ปลาสลิดก็มีแต่แม่งามๆ พุ้นปลาสลิดอยู่โซนพุ้น ปลานิลมีโตใหญ่ โตละโล โตละโล แต่หลายโตอยู่ โตละ 2 โลก็มี
คือกันอันนี้ปลาสลิดน้อยนะบ่ถ้วน สลิดน้อย
สลิดจะไป
เอาจังได๋ล่ะ
ทีมงานก็คนอ่ะ
อันนี้คือบ่เป็น เอาให้แต่เป็นเจ้าสูตรก็ต่อให้
ปลาบ่อนพุ้น มีแต่แม่ใหญ่ ปลาบ่อน เฮ้ยดู ปลานิลใหญ่บ่
พี่วัด พี่วัด แหบ่พี่น่ะ
บ่ หว่านเด้เหรอ หว่านบ่ถึงดอก อยู่ไกลแฮง
บอน
ปลาเพียพังจับคนละทางลากเอา จับคนละส่วนลากขึ้นมา เอ้ย
ไม่ใช่หรอก บ่ได้นี่
ป้ายยังมันอยู่ทาง
โอ้ย
แล้วป้ายอยู่ทางแหตัวนี้
<laughs> ปลาอยู่นอกแห
เออ ตัวนี้ตัวนึง เดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้ โอ้ย ไปแล้ว ผู้ไทยเพิ่น
ไปละ ไปแล้ว ไปละ จับแม่วัด แล้วว่าไปแล้ว ซั่นแล้วว่า
ปลาตัวนี้มันอยู่ทางแห
อยู่ทางแห มันเหย้าเหรอ นั่น เอ้ย ปลานิลมีโตละโล แม่งามๆ พุ้นน่ะ เอ้ย เซียนปลาเลี้ยง เซียนปลาเลี้ยง
เขาเซียนปลาเลี้ยง เขาบ่ได้ปลาเลี้ยง
เซียนปลาเลี้ยงเด้อครับเด้อ เซียนปลาเลี้ยงที่
เซียนปลาเลี้ยง บ่ได้ปลาเลี้ยง
บ่ได้เลี้ยงปลานะครับ เซียนปลาเลี้ยง
อันนี้มีไซส์โลครับ อันนี้มีไซส์โล
เซียนปลาเลี้ยงไซส์โล แล่นเร็วคัก แล่นเร็วคัก พุ้นน่ะ พุ้น เอา นั่น ปลาน่ะ เออ
เดี๋ยวทางหามือสองแล้วบาดนี้ เดี๋ยวเราสองเขาพามาอย่างนี้ ถ้าเขาจะขายนะ สมมติจะขายเราสอง